พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟน
โอเคเลยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนี่ครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมนะก็คลิปวันนี้นะครับผมทุกคนอยู่กับผมเช่นเคยนะครับและเรามาอยู่กันใน map อะไรวะเนี่ย Three Piece นั่นเองนี่ครับทุกคนเป็น map ตัว beta ด้วยนะครับผมโยรุ Fire Game Pass นั่นเองนะครับเป็นคนละเจ้าของกับ Two Piece นะใช่ไหมไม่ต้องสงสัยThree Piece นั่นเอง <laughs> โอเคเจ้าของเนี่ยนะครับเขาชื่อ D Live C เนี่ยนะครับผม D underscore Live C เนี่ยคนละเจ้าของกันนะทุกคนสำหรับแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยเรามาดูข้อมูลของเกมคร่าวๆกันก่อนนะครับผมทุกคนเขาบอกว่าเกมนี้นะครับผมสร้างโดย D underscore Live C เนี่ยนะครับกับอะไรเนี่ย อัจชารยูใช่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่แหละเนาะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับผม ควบคุมโดยการเนี่ยนะครับ Q คือการกด dash หรือพุ่งไปข้างหน้านะครับผมแกปโปก็ space bar รัวๆเลยนะ double space นั่นเองนะครับผมแล้วก็ J คือฮาคิ ZXCV คือ skill ผลนะครับผลที่มีอยู่ในเกมก็มีผล อะไรนะผล โมจิ Sun ไฟ Love Bomb Magma Light Gravity Dark Thunder สายฟ้าใน ETC นี้อะไรไม่รู้สักอย่างนึงแหละเนอะนั่นแหละนะครับ สคริปต์โดยคนนี้เลยนะครับเจ้าของ map นี้ครับประมาณนั้นเนาะ shutdown เท่ากับอัปเดตโอเค shutdown เมื่อไหร่คืออัปเดตนั่นเอง โอ้โหคนเล่น100,000เลยเหรอตอนนี้ 2,000 โอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการชักช้านะครับเดี๋ยวขออยากเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม <coughs> โอเคนะครับผมคนตอนนี้เรามาอยู่ทางด้านหน้าของเกมเลยเกม Three Piece กันนั่นเองนะครับผมทุกคน ตอนนี้นะครับผมเวลอยู่ที่822 21นะครับผมเวลตันอยู่ที่ 5,000 นะทุกคนนะครับสำหรับเวล map นี้นะครับผมเพิ่งเปิดมาแต่เวลตันตั้ง 5,000 เลยนะไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับทุกคนโอเคก็ตอนนี้ผมได้ทำการฟาร์มมาสักนิดนึงแล้วเนาะ นิดนึงแหละถ้าเทียบกับ 5,000 เดี๋ยวผมจะทำการสอนเล่นเบื้องต้นเลยนะครับแล้วก็ซื้ออะไรยังไงนะครับผมทุกคนนะโอเคก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมทุกคนเกิดมาเนี่ยใช่ไหมทุกคนเราจะอยู่กันเกาะนี้เนาะทุกคนก็ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาทำการลองเล่นด้วยเลยนะครับผมนะ เกิดมาเนี่ยทุกคนจะมาอยู่กับดาบคู่ใจหรือว่าดาบคาตานะอันนี้นี่เองนะครับเกิดมาก็ได้ดาบเลยนะทุกคน แล้วก็เราทุกคนนะครับมาทำการฟาร์มตรงนี้นะครับผมรับ quest ตรงนี้เวล1บวกตรงนี้นะครับผม accept ไปนะครับแล้วก็นี่นะครับใช้ดาบฟันไปได้เลยนะครับอย่าใช้ผลเลยจะดีที่สุดนะครับเพราะแบบนี้นะครับคือดาบอะดีมากนะครับดาบดีมากฟาร์มไปสักเนี่ยนะครับอุ้ยเอาเฮ้ยผมตายได้ไงอ่ะโอเคก็เกมนี้นะครับจะมี bug อะไรเยอะแยะอยู่เนาะ เยอะใช้ได้นะครับผมก็ตี quest ตรงนี้ไปให้เสร็จนะครับจะได้เงินอยู่ 3,000 เนาะจากนั้นนะครับก็หรือว่าแนะนำไม่ต้องตีก็ได้เนาะทุกคน ได้ดาบคาตานะมาแล้วใช่ไหมทุกคนก็ทำการนะครับมาเกาะนี้เลยนะครับผมทุกคนจุดซื้อเรืออยู่ตรงนี้นะครับ เกาะแต่ละเกาะนี่คือมีมากมายหลายเกาะนะครับแต่พี่เนี่ยจะสอนอยู่แค่เกาะเดียวนะครับ เป็นสูตรลัดนั่นเองนะครับอันนี้อะไรอ่ะ มีเซกลงเซกเรือ อันนอธรรมดาที่ไหน นี่นะครับประมาณนี้นะครับผมทุกคน อ่ะก็ โอ้โหเชดเรือย่างไว เรือย่างไวดูดิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้โหทุกคนเรือแบบโคตรสุดจัดเลยนะครับผม นี่นะครับให้ทุกคนนะครับมองหันมาขวาซ้ายขวานั่นแหละถูกแล้วที่มันจะเป็นเกาะอย่างนี้นะครับมันคือเกาะหนวดดำนั่นเองนะครับผมทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าเวลจะน้อยแล้วตีไม่ได้นะครับ ทุกคนทำการถือดาบเนี่ยแล้วมาอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ ตรงนี้นะครับเหมือนจะเป็นบั๊กนะครับมอนไม่สามารถตีเราได้เนาะ แล้วเราตีมอนได้เปล่า อ้าว เอาเฮ้ย อ้าวทำไมตีไม่ได้เฉยเลย ลองนี้ อ้าวโอเค ก็ ใครที่เริ่มเล่นนะครับเก็บเงินไปสักหน่อยก็ได้นะครับเราไปซื้อดาบหรือไม่ก็ส่วนใหญ่อะเกมเนี้ยง่ายนะครับเดี๋ยวก็มีคนซื้อดาบให้นะครับได้โยรุมาเนี่ยนะครับก็ทำการ มาฟันตรงนี้ได้เลยนะครับผมคือแบบมาตีตรงนี้เนาะ ตีแล้วเนี่ยทุกคนเวลทุกคนจะแบบขึ้นเป็นทีละ100อะทุกคนนะครับผมนี่เราอยู่ตรงนี้เรื่อยๆเลย auto click ได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับผม auto click กันได้เลยนะครับผมเวลแบบขึ้นอย่างรัวนะครับทุกคนตรงนี้นะครับก็ stat นะครับเหมือนกันเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับผมทุกคน แต่ดู point นะ324 point เราต้องทำการเปิด auto click นั่นเองนะครับผมทุกคน แบบนี้เลยนะครับผมทุกคนทำการเปิดโปรแกรมมาเลยให้พร้อมนะครับจากนั้นก็ นี่นะครับ อัพเลยนี่เห็นไหมไม่ต้องมานั่งกดทีละนิดทีละหน่อยนะครับผมอย่างนี้คือไวมากนะครับทุกคนใช้ auto click นะครับหรือว่าตีบอสพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับเราสามารถใช้ auto click ได้เลยเนาะนี่ เห็นเปล่าอย่างนี้นะครับผมแล้วเราก็มาอัพเรื่อยๆเลยอันนี้คือจะไวมากๆตาย very good ก็ระวังตายกันด้วยนะทุกคนขนาดผมยังตายเลยนะครับส่วนใครเนี่ยนะครับ คือที่เกิดมาไม่รู้จุดซื้อโยรุนะครับผมจุดซื้อโยรุนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม โยรุ ROB เนี่ยนะครับก็ซื้อได้เลยเนาะ จะเป็นอย่างนี้ เป็นวนเขียวๆอย่างนี้เลยนะครับผมทุกคน จากนั้นก็ทำการกดกินได้เลยนะครับแต่เราจะได้โยรุมานั่นเอง นี่นะครับผมโยรุคือลักษณะประมาณนี้เลยนะทุกคน บอกเลยนะครับผมว่า very good ดีเยี่ยมโอเคนะครับก่อนที่จะไปดูเนี่ยผมมีร้านมาแนะนำนะครับคือร้านLawaBuxนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมโยรุนั่นเองนะครับผมขั้นตอนคือไม่ยากเลยนะครับผมนะทุกคนทำการกดปุ่มสมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยหรือเข้าสู่ระบบนะครับจากนั้นนะครับก็ทำการกดเติมเงินนะครับผมเป็นระบบแบบ gift ของขวัญอะไรอย่างงี้ขั้นตอนไม่ยากนะครับก็แค่เลือกเมนูซองของขวัญนะครับผมทำการแบ่งจำนวนเงินแล้วก็จำนวนคนรับซองนะครับจากนั้นก็กดสร้างและยืนยันได้เลยครับผมจากนั้นก็เอาลิงก์มาทำการใส่ในช่องนี้เลยนะครับก็จะเป็นการเติมเครดิตสำเร็จนะครับผมนะทุกคนจากนั้นนะครับก็ทำการไปปุ่มซื้อ Robux เลยนะครับก็ทำการเช็ค Robux อะไรให้พร้อมก่อนนะครับว่ามี Robux พอไหมนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องเข้ากลุ่มเลยนะครับผมนะทุกคนเข้ากลุ่มอะไรเรียบร้อยปั๊บก็เอาชื่อที่เราอยู่ในกลุ่มเนี่ยมาใส่แล้วก็ใส่จำนวนเงินใส่อะไรแล้วกดยืนยันแค่นี้ก็ได้โยรุแล้วนะครับได้ Robux ไปซื้อโยรุแล้วนะครับผมทุกคนก็โอเคนะครับผมก็อย่าลืมฝากไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม ผมขอแนะนำเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับให้ทุกคนนะครับทำการหาผลอะไรก็ได้ที่มันสามารถบินได้เนาะเพื่อความไวนะครับผมทุกคน อย่างที่เขาบอกนะครับกด Q คือการ dash อย่างนี้เห็นนะ ทุกคนกด spacebar รัวๆเก็บโปะเหมือนจะยังไม่ได้นะเหมือนจะยังไม่ได้นะทุกคนเสียงคีย์บอร์ดดังหน่อยต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่เราอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมโยรุเราสามารถตีถึงนะครับ นี่ ต้องหามุมให้มันดีๆทุกคน ถ้าอยู่แบบมุมดีๆเห็นนะจะตีเข้านะครับนี่นะครับผม เมื่อฟาร์มจนเรามีเงินพอสมควรแล้วใช่ไหมทุกคนให้เราทำการนะครับนี่ไปเกาะนู่นเลยมารีนฟอร์ดนั่นเองนะครับเพื่อไปซื้ออะไรอะไปซื้อเคียวนั่นเองนะครับผมทุกคนเคียวนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นของฟรีที่ดีที่สุดในเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คิดว่าแบบ เป็นไปได้สูงมากนะครับชึบตรงนี้ต้องมีแบบเก็บโปหรืออะไรบินมานะครับทุกคน ซื้อแล้วใช่ไหมทุกคน นี่ จะได้ลูกแก้วดำๆอย่างนี้นะครับผม จากนั้นนะครับก็ทำการกดกินได้เลย ปึ๊บเราก็จะได้ดาบอย่างนี้มาเป็นเคียวนะครับบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับผมนี่ ย่างแรงทุกคน ฟาร์มเกาะบอสนั่นแหละเวล500นะครับเกาะเดียวไปเลยนะครับผม ยังเป็นแบบ beta อยู่นะครับมี bug อะไรเยอะยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะทุกคนกดลองซื้อดูนี่ เรียบร้อยแล้วได้ผลเลยมาแมกมานะครับผมตรงนี้คือจุดสุ่มผลเลยเนาะทุกคน นะครับ ก็ประมาณนั้นเอ้าอะไรวะเนี่ย โอเค กดทิ้ง โอเคอ้าวทำไมยังเข้าตัว <laughs> อะไรล่ะครับเนี่ย ช่างมันเถอะ reset ตัวเองละกัน นี่ครับทุกคนคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วแบบหรือว่าเข้าแบบอื่นไม่ใช่ดิหรือว่าแบบเข้าแล้วออกใหม่นะครับแล้วรู้สึกว่า stat มันหายไปได้ยังไงคือไม่ต้องตกใจนะครับเป็น bug นะครับให้ทำการออกแล้วเข้าใหม่เลยนะครับผมทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการพาท่านผู้ชมไปฟาร์มนะครับ อย่างเท่นี่ โอเคจากนั้นนะครับก็ทำการตีได้เลย นี่ เห็นป่ะทุกคน ง่ายง่ายจริง ง่ายจริงง่ายจังนะครับเปิด auto click นี่แบบชิวๆนี่ ลองเปิดยาวๆเลยทุกคน โอเคนะครับผมทุกคนสำหรับอย่างต่อมานะครับก็เห็นมีหลายคนถามมาเยอะมากนะครับว่าพี่ครับฮาคิเอาจากไหนนะครับฮาคิเรากดบนคีย์บอร์ดตัว J นะทุกคน นี่นะมันจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับทุกคนคือฮาคินี่คือเราได้เลยนะเรามาเราก็ได้เลยนะครับผม เอาไปตีบอสอะไรได้ชิวๆนะฮะ ใครที่อยากเล่นในมือถือนะทุกคนในมือถือตอนนี้นะครับสามารถเล่นได้นะครับแต่พวก skill ผลปีศาจหรือ skill อะไรไม่สามารถกดได้นะครับผม แบบ skill ผล skill อะไรเนี่ยไม่สามารถกดได้นะทุกคน แต่อย่างอื่นสามารถทำได้นะครับปกติเลยนะฮะแต่ยกเว้น skill ผลนี่แหละนะครับทุกคนก็โอเค ก็โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาบอกเพียงเท่านี้เลยนะครับ ก็ถามว่าเป็นเกมสุดเพลียไหมก็เพลียใช้ได้นะครับ เพลียใช้ได้ เออ ไม่รู้เจ้าของคิดไงนะว่าทำ map 2 piece แล้วยังมาทำ Three piece อีก ต่อไปใครคิดว่ามี 4 piece คอมเมนต์กันมา มีแน่ๆ 4 piece เนี่ยมีแน่ๆ <laughs> มีแน่ๆทุกคนเหลืออย่างไวเลยนะครับผม <coughs> โอเค ก็เอาเป็นว่านะครับผมนะทุกคนใครที่ โอ้โห เดจา ใครที่ชอบใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมนะทุกคนก็เพื่อให้พลาดคลิปใหม่อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งกันด้วยโอ้โหลายตาว่ะ อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะทุกคนก็สำหรับการสอนเล่นเบื้องต้นหรือว่ามาเล่นแบบเบื้องต้นอะไรเงี้ยก็มีเพียงเท่านี้เลยเนาะทุกคนแอดมินไม่ได้มาด้วยนะครับแอดมินไม่ว่างนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอกี่ไลค์ดี <coughs> สัก200ละกันโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปแล้วนะครับผมนะทุกคน บ๊ายบายนะครับผมไปละมี skill ไหมนี่เอ้ยมันมี skill ด้วยนี่หว่า เอาเพิ่งรู้ <laughs> เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามี skill
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view.